Come with me to try out a sleep box in Bangkok airport. I didn't
เฮ้พวกวันนี้ฉันจะมาลองนอนในกล่องนะ คืออยู่ในสนามบินกรุงเทพนี่แหละ เรื่องของเรื่องก็คือเกิดข่าวร้ายกับตัวฉันนะสิ ไม่ใช่อะไรหรอกนะ ฉันน่ะดันตกเครื่องบิน <laughs> แต่เนี่ยได้ไปสมุย แล้วยังไงรู้มะ โอ้โห คือเนี่ยฉันยังเดินอยู่ในสนามบินเลยอะนั่นก็คือฉันตกเครื่องพวก เป็นเรื่องที่แบบว่าทำใจยากมากๆเลยนะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยไม่ใช่อะไรเลย คือฉันน่ะใช้เวลาอยู่ในสนามบินนานเกินไปหน่อย ฉันน่ะไปนั่งอยู่ในเลาส์แล้วก็ไม่ได้ดูเวลาเลยเนี่ยดี ตอนนั้นน่ะฉันกำลังนั่งทำวิดีโออยู่ ก็เลยลืมดูเวลา คือเป็นความผิดของฉันเองแหละตรงเนี้ย คือฉันยอมรับเลยนะ พอไปถึง อ้าว คือ gate ปิดไปแล้ว แล้วฉันก็ late ไปตั้ง2นาที ไปสมุยเนี่ยก็ขึ้นของสายการบินบางกอกแอร์เวย์ใช่ไหมฉันเห็นว่าพนักงานกำลังแบบวิ่งไปรอบๆ พวกเขาพยายามโทรหาฉัน แต่ว่าฉันดันไม่ได้ยินเนี่ยดิแหมคือแบบเข้าใจนะว่าทุกๆคนเนี่ยพยายามที่จะติดตามฉันให้ไปขึ้นเครื่องแล้ว แต่ฉันน่ะนั่งอยู่ในเลาส์ไงนั่นแหละเป็นเรื่องที่ฉันน่ะจัดการไม่ดีเอง โอเค ฉันยอมรับเลย แต่ว่าคราวนี้ฉันมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง ฉันก็เลยต้องขึ้นเครื่องบินในเที่ยวถัดไป ซึ่งเวลาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ1ทุ่ม แล้วเที่ยวบินเดิมของฉันน่ะคือช่วง9โมงเช้า เพราะฉะนั้นคือสายการบินบางกอกแอร์เวย์เขาดีมากเลยนะ เขาให้ทุกอย่างฟรีหมดเลย พวกเขาให้ตั๋วใหม่ฟรี แล้วก็พาฉันเนี่ยไปรับกระเป๋าเดินทางของฉันด้วย และตอนนี้เนี่ยฉันก็ได้ตั๋วใหม่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะ จากทางบางกอกแอร์เวย์คือมันยอดเยี่ยมมากๆ ฉันได้ตั๋วใบใหม่ฟรีอ่ะ โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินอะไรเลย เฮ้ย คือมันดีมาก บริการนะดีเยี่ยม ขอบอกเลยนะ บางกอกแอร์เวย์ฉันให้10เต็ม10เลย ฉันจะโฆษณาบอกเพื่อนๆ แหมเป็นเรื่องที่แบบดีมาก คือสายการบินเนี้ยดูแลฉันเป็นอย่างดี บริการดี ยอดเยี่ยมเลยอะเนี่ยคือบทเรียนดีๆของฉันนะ ถึงแม้ว่าฉันจะตกเครื่อง คือฉันไปช้า2นาที แต่ว่าฉันจะจำเอาไว้เป็นบทเรียนเลยนะ ครั้งต่อไปฉันจะระมัดระวังให้มากกว่านี้ แต่ว่า ขอบอกเลยนะ ว่าบริการของที่เนี่ยคือมันดีจริงๆ โซฟีมาคอมเมนต์นะบอกว่า ว้าว จริงเหรอ พรุ่งนี้ฉันก็จะไปสมุยเหมือนกันนะ อาชลีบอกฉันอยู่เกาะสมุยตั้งแต่เมื่อวานละ มีคำแนะนำอะไรมา ช่วยแนะนำฉันทีเถอะ โควอดเขาบอกว่าสายการบินบางกอกแอร์เวย์คือเขาจะดีมากเลยนะ ว่าถ้าเกิดใครมาไม่ทันหรือว่าตกเครื่อง เขาจะออกตั๋วใบใหม่ให้ทันที คริสเตียนบอกว่าโอ้โหทำไมถึงโชคดีขนาดนั้นนะมีสายการบินแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย เฮเลนบอกว่าหายากมากๆเลยนะ สายการบินที่แบบว่าพอลูกค้าตกเครื่องแล้วจะออกตั๋วใหม่ให้ทันที เป็นเที่ยวบินที่ดีมากๆ ฉันหวังว่าเธอจะมีเที่ยวบินแล้วก็ทริปการท่องเที่ยวที่ปลอดภัยนะ จอชมาตอบเลยนะบอกว่าฉันรู้สึกประทับใจ สุดๆเลยแหละ และบริการของสายการบินนี้ก็ยอดเยี่ยมมากๆ เคที่มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าตอนนั้นน่ะฉันก็เคยตกเครื่องเหมือนกันจากนิวเดลีไปนิวซีแลนด์และหลังจากนั้นพนักงานก็ออกตั๋วให้ฉันใหม่ และฉันก็ได้บินในอีก 12 ชั่วโมงต่อมา เขาออกตั๋วใหม่ให้ฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะออล่าเบรน่าค่ะบอกว่าเพื่อนของฉันน่ะเขาเสียพ่อไปโดยที่ไม่คาดคิดตอนที่อยู่ที่ออสเตรเลีย หลังจากนั้นยังไงรู้มาสายการบินให้ตั๋วเครื่องบินฟรีเลย คือแบบดีมากๆเลยอะสแตนวินฟิลบอกว่าโอ้โห พวกเธอเดินทางคนเดียวทำไมกระเป๋าถึงหลายใบจังเลยอะเวนซี่บอกว่าฉันก็เคยเกือบจะตกเครื่องครั้งหนึ่งที่สนามบินเบอร์มิงแฮม คือฉันเนี่ยอยู่ในเลาส์แล้วก็ดื่มอย่างมีความสุข หลังจากนั้น gate ปิดไปแล้ว ฉันไม่ได้ดูเวลาเลยอะแล้วก็ไม่ใช่ฉันแค่คนเดียวนะ มีอีก2คนที่เกือบจะตกเครื่องเหมือนกัน แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยทางพนักงานสายการบินเขาก็ให้พวกเรารีบวิ่งไปขึ้นเครื่อง โชคดีจริงๆ ว่ายังวิ่งไปทัน แม้ในขณะที่พวกเขากำลังจะปิดเลย เขาบอกว่าเนี่ยโทรตามตั้งนานแต่ว่าไม่มีใครรับสายเลย ดอนนาลุยส์ค่ะบอกว่าโชคดีจังเลยที่เธอได้ตั๋วเครื่องบินใหม่ฟรี ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยมีสายการบินที่ออกตั๋วใหม่ให้ฟรีเลยนะ ฮอลลี่บอกว่าฉันเห็นแบบนั้นแล้วฉันรู้สึกดีใจมากๆ เหมือนกับว่าเป็นสายการบินที่แสดงความรับผิดชอบ เข้าใจเนอะว่าผู้โดยสารไม่มีใครอยากจะพลาดเที่ยวบินหรอก แต่ฉันขอบอกเลย ฉันน่ะเคยตกเครื่องครั้งหนึ่ง แต่ว่าฉันต้องออกเงินซื้อตั๋วเองใหม่หมดเลย ฉันน่ะไม่รู้จะบอกกับตัวเองยังไง เป็นประสบการณ์ที่ฉันจำไม่ลืมเลยแหละ นีน่ามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่านี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำไมฉันถึงชอบบินมาเมืองไทย ด้วยสายการบินการบินไทย แล้วก็บางกอกแอร์เวย์เพราะว่าที่เนี่ยให้บริการดีมากๆเลยล่ะ เจนมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่ารู้ป่ะตอนนั้นน่ะที่ฉันเดินทางไปกาตาร์อยู่ดีๆกระเป๋าเดินทางฉันก็หายฉันบินจากกรุงเทพเพื่อไปที่เกาะสมุย หลังจากนั้นพอฉันแจ้งเจ้าหน้าที่ พวกเขาให้บริการดีมากเลย แล้วก็ช่วยนำกระเป๋ากลับมาให้ฉันอย่างรวดเร็วเลยล่ะ และจอร์จก็ได้เล่าให้ฟังนะคะ บอกว่าระหว่างที่กำลังรอเที่ยวบินถัดไป ฉันเห็นอันนี้ดูสิเป็น sleep box สามารถเข้ามานอนได้ที่อยู่ในสนามบินในกรุงเทพมหานครนี่แหละ ฉันไม่เคยรู้เลยนะ ว่ามีอะไรดีๆแบบนี้ด้วย ฉันเห็นแล้วแบบเอ้ยน่าลองอ่ะ คือฉันมีเวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ฉันก็เลยรู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยนะที่จะพักที่นี่ ดูสิ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ประมาณ 800 บาทเท่านั้นเอง คือเขาคิดเวลาเป็นชั่วโมงให้เลยนะ แล้วก็เนี่ยจะมีพนักงานเข้ามาเปิดห้องให้ หลังจากนั้นฉันก็จะเข้าไปในห้องแล้วนะ เนี่ยดูสิ เป็นความคิดที่โอเค ไม่เลวเลยอะมีเตียงด้วยนะ แล้วก็มีน้ำดื่มให้บริการ คือแบบคล้ายๆเหมือนกับโรงแรมเลย สามารถอาบน้ำแล้วก็มีห้องน้ำที่นี่ด้วยอะนั่นหมายความว่าปกติอะฉันเป็นคนที่ชอบนอนพักอยู่แล้วนะ แม่ฉันน่ะจะไม่พลาดอย่างเด็ดขาด ได้มีที่นอนดีๆละ ใครที่เดินทางเหนื่อยๆก็สามารถมานอนที่นี่ได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ต้องกลัวเลยว่า flight ถัดไปจะตกเครื่อง เพราะยังไงเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเรียกอยู่แล้ว แต่ที่ฉันชอบเนี่ยก็คือห้องน้ำนี่แหละ ดูดิ คือมีทั้งอ่างล้างหน้า มีสบู่ มีฝักบัว มีที่อาบน้ำ คือมีที่ว่างมากมาย มีน้ำให้บริการ สามารถชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็มีขนมด้วยนะ ดูสิ มันยอดเยี่ยมมากๆเลย มีทีวี แล้วก็มีนาฬิกาให้ดูด้วย โอ้ฉันรู้สึกว่านี่มันเป็นนวัตกรรมที่เจ๋งจริงๆนะที่สนามบินน่ะ สกอตมาคอมเมนต์นะบอกว่า เอ๊ะฉันรู้สึกว่าจะเป็นที่พักที่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้สิ บางทีเนี่ยอาจจะเป็นที่ที่เหมาะสำหรับคู่รักหรือเปล่า เยยี่ค่ะบอกว่าฉันคิดว่าเป็น option ที่ดีเลยนะสำหรับนักเดินทาง ถ้าเกิดใครเหนื่อยก็สามารถมาพักที่นี่ได้เลย เจมส์คอนเนลลี่ค่ะบอกว่า ฮะ น่าทึ่งจริงๆ ฉันไม่เคยคิดเลยนะ ว่าที่เมืองไทยเนี่ยจะมี sleep box ขนาดน่ารักน่ารักแบบนั้น แต่ว่าด้านในเนี่ยให้บริการครบทุกอย่างเลย เบลล่าบอกว่าเออห้องอ่ะดูน่าพักจริงๆนะ แต่ระวังจะนอนหลับเพลินจนแบบตกเครื่องอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ เอมม่าค่ะบอกว่าฉันคิดว่าทุกๆสนามบินเนี่ยน่าจะมี sleep box แบบนี้นะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็เป็นไปได้ที่พลาดแล้วก็ตกเครื่องไฮดี้ค่ะบอกว่าอุ๊ยฉันคิดว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ และราคาก็ถูกมากๆด้วยเนี่ยสิ แค่ประมาณ 20 ปอนด์เท่านั้นเอง นิโคล่าอีตันค่ะบอกว่า ว้าวมันดีมากจริงๆอ่ะ ฉันเห็นแบบนี้แล้ว ฉันรู้สึกว่ามันยอดเยี่ยมมากๆเลย ครั้งถัดไป ถ้าเกิดฉันเดินทางไปเที่ยวที่เอเชียนะ ฉันจะต้องนอน sleep box แน่ๆเลยอ่ะ G-Max บอกว่าอยากให้มีแบบนี้ในสนามบินโดฮาจังเลยอ่ะ ถ้ามีนะ ฉันจะรีบไปใช้บริการเลย ทำไมสนามบินเมืองไทยเขาถึงมีบริการดีๆแบบนี้ เควี่ค่ะบอกว่าฉันรู้สึกว่ามันยอดเยี่ยมจริงๆ รู้ไหมว่ามีครั้งหนึ่ง ฉันต้องไปต่อเครื่องที่สนามบินที่กรุงเทพ และตอนนั้นน่ะ ฉันต้องใช้เวลารอถึง 8 ชั่วโมงครึ่ง ถ้ารู้ว่ามีแบบนี้นะ ฉันคงจะเข้าไปนอนสบายๆแล้วล่ะ จูเลียฟอฟเดอร์สันค่ะบอกว่ามันเจ๋งจริงๆ แต่ฉันรู้สึกว่าระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่ 2 ชั่วโมง มันแป๊บเดียวเองนะมันจะผ่านไปรวดเร็วมากๆ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวฉันนะอย่างน้อย ขอมีเวลาสัก 6 ชั่วโมงเถอะจะได้งีบได้หน่อย และเพื่อนๆล่ะคะเห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้างแหมอุตส่าห์ตกเครื่อง แต่ว่าได้ตั๋วใหม่แล้วก็มานอนพักชิลๆเพื่อขึ้นเครื่องใน flight ถัดไปดูแลสบายจริงๆนะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างอย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ